อย่าอยู่กับคนเทียบในเฮาหูสึกด้วยค่าอย่าแค่คนที่บอสนใจว่าเฮาหูสึกจังใดอย่าเสียน้าตาให้กับคนที่บอเคยหันมาเบิง่งยามเฮาห้องให้อย่าเสียความเปลี่ยนเจ้าของให้คนที่บอให้เกียรติเขาอย่าเบิดความมั่นใจเพราะคําบอกของไพ่บางคนอย่าเสียเวลาพิสูจน์ในสิ่งที่เฮาหูคําตอบอยู่แล้วอย่ายอมเหตุสุยางเพียงแค่อยากชนะอย่าเบียดเบียนเจ้าของเพราะอยากให้คนอื่นพอใจอย่าเสียสละความสุขเพื่อแลกกับความหักปอมๆ ยาฉุดล่างคนที่บ่ต้องการมีเฮาอยู่ในชีวิตย่ายื้อเวลาเพื่อให้เขาทำลายใจเขาซ้ำๆย่าถามหาเหตุผลจากคนที่มักใส่แต่อารมย์ยาถ่าคำขอโทษจากคนที่บ่เคยยอมรับว่าเจ้าของผิดอย่าเสียเวลาอธิบายให้คนที่บออยากฟังมันบาง่ายที่สตัดภัยออกจากชีวิตแต่มันกับบอหนกเท่าหักเจ้าของหลายพอเขาต้องตัดสินใจสิทนอยู่กับความรู้สึกแย่ๆหรือเปิดโอกาสให้เจ้าของได้เลือก ย่าย่านการสูญเสียจนเฮาเองกลายเป็นคนที่บ่มีเอียงสิเสียพ่อคนอวดเก่งให้แกงโง,ง่พ่อค้นขีโม้ให้แก้งใบพ่อค้นบ่มากอย่าใส่ใจพ่อค้นปากไว้ให้ยางหนีพ่อค้นบ่บ่ดีอย่าเก็บออกมาคิดพ่อค้นบ่บ่คิดแค่ฟังไว้พ่อค้นดีให้รักษานําใจพ่อค้นจันไรอยาเก็บไว้ใกล้โต มู้เพาจเป็นต้องมีหลายหัดคัดค้นเข้ามาในชีวิตอย่าเบิ่งความจริงใจจากเงินแต่ให้เบืองจากน้ำใจอย่าเบิ่งความหักจากสิ่งของให้เบืองจากความเข้าใจที่มิต่อกันก่อนสิไปหักคนอื่นหักเจ้าของหลายหาูหยห้จากเห็นแก้ตัวแน่ก็ได้บางเทือโลกมันกระหดไ่จนเท็ดให้เฮาต้องสร้่งเกาะป้องกันเจ้าของเกาะที่บ่แเ่นกําแพงแต่เป็นเกาะเทียดให้เฮามีความสุขในแบบของเฮาสงบบ่วุ่นวายบ่เอาความรู้สึกไปทิ่มให้กับความแย่ๆ เรื่องบางเรื่องจะเอาไปเ่าให้เพรฟังง่ายๆเพราะอย่าลืมว่าบางคนเขากะอาจไริยินดีกับเฮาปานใดฝึกเบ้าให้น้อยเฮ็ดให้หลายผลของงานมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับการเบ้าแต่ขึ้นอยู่กับความขยันความสําเร็จบร่ได้มีไว้ให้คนโอ้อวดเจ้าของแต่เป็นของคนที่บ่อย้อนแพ้กับโชคชะตาสุดท้ายอย่าลืมเด้อถ้าอยากให้คุณอื่นเข้าใจเฮาให้เฮาเข้าใจคนอื่นก่อนเขาบร่ได้เป็นคือเจ้าบ่แมนเขาบ่ดีเขาคิดบ่คือเจ้าบ่แมนว่าเขาโง่ เขาบ่เห็ุคือเจ้าบ่แมนว่าเขาผิดเขาบ่ยางน้าเจ้าบ่แมนว่าเขาหลงทางเขาบ่ฟังเจ้าบ่แมนว่าเขาดื้อเขาบ่มีท่อเจ้าบ่แมนว่าเขาด้อยกลัวคนเขามีความคิดมีเสนทางของเจ้าของย่าเอาบรรทัดฐานของเฮาไปตัดสินคนอื่นสิ่งเที่ยวเห็นอาจเป็นคนละด้านกับที่เขายืนเพราะชีวิตคิดแค้กันบ่ได้ความวางดีของเขาอาจทำลายคนอื่นเพียงพอเฮาขาดความเข้าใจ ย่าให้ความหวังดีไก่เป็นความอึดอัดอย่าให้ความสำเร็จที่ในห้องไก่เป็นคนมักโดยคาคนอื่นแบบบบฮูโตคนที่ผ่านโลกมาหลาย